ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ คือผมจะไม่ออกกำลังกายที่มันกระแทกนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลให้ผมนั้นเจ็บหลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะครับ เอ่ออย่างเช่นการวิ่งนะฮะเนี่ยก็เกิดการกระแทกอันนี้ผมจะไม่ออกเลยนะครับ การเดินเหมือนกันนะฮะเดินเนี่ยก็เกิดการกระแทกเหมือนกันนะครับ ผมก็จะไม่ออกนะครับ เพราะมันส่งผลให้ผมเป็น บาดเจ็บง่ายนะครับ ก็มีอีกหลายชนิดนะฮะที่มันเกิดการกระแทกผมจะไม่ออกนะครับ ส่วนมากก็จะมีว่ายน้ำแต่ว่ายน้ำเป็นอะไรที่ลำบากเพราะมันต้องไปที่สระว่ายน้ำด้วยนะครับ การว่ายน้ำเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่การกระโดดน้ำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลงน้ำห้ามกระโดดครับ ลงไปว่ายไม่เป็นไรนะครับ โอเค คราวนี้การออกกำลังกายที่ผมออกสม่ำเสมอคือการโหนบาร์ครับ เพราะว่ามันทำให้เรานั้นยืดกระดูกตัวครับ เวลาเราโหนเนี่ย คือคำว่าโหนบาร์ไม่จำเป็นที่จะต้องโหนขึ้นไปสุดนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะฮะ การโหนหรือการห้อย เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ก็คือเราแค่ย่อเข่าลงไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปล่อยตัวเงี้ย แล้วก็ดึงขึ้นมาสักแค่นี้ครับ ก็ทิ้งลงไปครับ แล้วก็ยืนอย่างนี้นะครับ เราจะไม่จำเป็นที่จะต้องโหนอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย ขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง แค่เราเกาะบาร์ไว้นะครับ อย่างนี้ฮะ ย่อเข่าลงไปนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแค่นี้ครับ แล้วก็ยืนนะครับ ย่อเข่าครับ ดึงครับ แล้วก็ยืน แค่นี้ครับ แค่นี้ครับ ถ้ามีความสามารถหน่อย ก็อาจจะดึงขึ้นไปสักแค่นี้ครับ แล้วก็ปล่อยลงมาครับ จังหวะที่ปล่อยลงมาเนี่ย ห้ามกระแทกนะครับ เพราะหลายคนนะโหนบาร์เสร็จปุ๊บ ตอนลงนี่ปล่อยลงเลยครับ เนี่ยปล่อยลงแบบนี้ ผมก็ปล่อยลง อึ๊บ อย่างเงี้ย เสร็จเลยนะครับ มันจะกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาโหนบาร์เนี่ย ให้เราย่อเข่าลงไปครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา แค่นี้ครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ยืนอย่างนิ่มนวลนะครับ ดึงขึ้นไป ปล่อย ยืน อย่างนี้นะฮะ ห้ามลงแบบกระแทกเด็ดขาดนะครับ มันจะมีอาการเจ็บปวดนะครับ บาดเจ็บง่ายนะครับ <coughs> แล้วการโหนบาร์มันดีตรงไหน มันสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาครับ มันสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา ครอบเราไว้ ในช่วงหลังนะฮะ พอกล้ามเนื้อเราแข็งแรง แล้วมันจะได้ซิกแพคด้วยนะ กล้ามเนื้อข้างหลัง แล้วก็ซิกแพคด้านหน้าแข็งแรงเนี่ย มันก็จะทำให้เรานั้น ปลอดภัยครับ ปลอดภัยจากการที่หมอนรองกระดูกปลิ้นในระดับหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ว่า ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่มันระดับหนึ่งมันช่วยให้เรา save ตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ การโหนบาร์เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ โหนตอนไหนบ้าง ก็ส่วนมากก็ตอนเช้ากับเย็นนะฮะ ตื่นเช้ามาก็สัก สักสักห้าเซตอะ เซตหนึ่งก็สักห้าครั้งนะครับ เอ้ยหกครั้งครับ ก็สามสิบทีนะครับ คือแต่ละเซตก็หกครั้งนะครับเนี่ย หนึ่งเนี่ยครับ สองเนี่ยครับ สามเนี่ยครับ ครบหกครั้งห้าเซตเช้ากับเย็นเท่านั้นเองครับ ก็จะเริ่มมีกล้ามเนื้อที่หลังแล้วก็มีซิกแพคด้านหน้าคือกล้ามเนื้อด้านหน้าด้วยนะครับ ก็จะคุม มันจะคุมกระดูกหลังไว้นะครับก็ทำให้เราปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีด้วยนะครับทำให้ รูปร่างเรานั้นดีไปด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ก็ฝากกันไว้ตรงนี้นะครับสำหรับ ใครที่เป็นอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ทำท่าผมอยู่นะท่า ดันกระดูกหลังโดยเฉพาะท่ายืนนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณทำไปติดต่อกันระยะเวลาสัก สามเดือนนะสามเดือนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับจนในที่สุดคุณทำแล้วกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวดังกรึบเมื่อไหร่นะ รับรองครับหายครับ ไม่หายก็กลับมาใช้ชีวิตได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก จากที่แย่ๆเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะแล้วก็นอนหลับสบายด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนะครับแล้วก็มีท่านอนทำห้าท่านะสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังนะครับ สำหรับกระดูกคอก็ผ้าขาวม้านะครับเข้าไปหาดูในคลิปได้นะครับ ใครที่ชอบรายการผมก็สนับสนุนรายการได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนั้นฝึกฝนนะครับในการทำท่าที่ผมสอนไปนะท่า รักษาหมอนรองกระดูกหลังนะครับแล้วก็หมอนรองกระดูกคอด้วยนะครับ ใครจะทำสองอย่างรวมกันก็ได้นะเพราะมันจะทำให้ เ เราหายไวขึ้นนะครับง่ายต่อการรักษาด้วย ส่วนท่าออกกำลังกายนะก็ดีนะครับดีมากๆเลยสำหรับการโหนบาร์นะดีมากๆผมบอกเลยว่าโคตรจะดีนะทำให้ท่านแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสู้ๆนะฮะอย่าไปท้ออย่าไปท้อคุณดีขึ้นคุณต้องหายแน่ๆถ้าคุณทำตามอย่างเคร่งครัดนะครับ สวัสดีครับผม